ขอสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่เกม PB ครับตอนนี้อยู่ในยศขีดกันเลยนะครับ ยศขีดกันเลยนะครับทีนี้ครับเราจะมาเล่นกับ หัวหน้าคนนี้ครับหัวหน้าห้องนะครับ ผมเล่นอยู่นะครับยศกากาครับยศขีดครับ ไม่ คิดเลดดาวนะ ผมกากมาก3 ดาวไม่มีแครนนะครับ ต้องระวังนะครับจิกแมง อัพ PBC เลเซอร์ไม่ชอบ เฮดช็อตนะครับ คิดเลดดาว เล่นซอง เล่นซองสไนก็ได้เว้ย เฮดช็อตกันเลยทีเดียวนะครับ แอคชั่นเนี่ย
เดินติดกำแพงกว่าเลย ไอดีโดนแบนกี่วันไปที่ไหนครับที่เป็นพีบีเลยครับ
ลั่นไวยังเลยครับของเขา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ